สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หาแนวกินอิ่มสุขใจมาพ้อกันอีกเลยเด้อค่ะวันนี้มากับลูกสาวค่ะน้องหยกเด้อค่ะเด้อค่ะ มามื้อนี้เมนูแซลมอนเด้อค่ะ แซลมอนมื้อนี้เขาในเมืองก็เลยซื้อมาค่ะพี่น้องแล้วก็ไปซื้อเห็ดเผาะมาอีกพี่น้องมื้อนี้หั่นมื้อนั้นบ่สะใจมามาอีกรอบนึงมื้อนี้ค่ะ พี่น้องมักอันใดคะสองอย่างนี่หั่นคอมเมนต์มาเด้อค่ะเด้อแม่นไผมักแกงเห็ดเผาะแม่นไผมักแซลมอนคอมเมนต์มาเด้อค่ะเด้อมาค่ะมากินนำกัน ปั้นข้าวก่อนข้าวฮ้อนๆ พี่น้องพูดอ่ะเบิ่งลูกสาวสัตว์แซลมอนก่อนล่ะ แกงเห็ดลูกลองกินนะอืมน้องอร่อยคือเก่าคนเก่าแกงอืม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 เอาอืมอืมแซ่บอ๋อจะเอิ้นละบาทแซ่บแฮงพี่น้อง มันกรอบกว่ามื้อนั้นอีกนะมื้อนี้ค่ะแสดงว่านั่นออกใหม่มื้อนี้อีกสองมื้อสามมื้อเจ้าจะไปเก็บมาอีก
มั้ง
อืม อืม มันมันพอยังแม่ว่าสิเว้าแม่เว้าบ่ถูกมันกรอบๆนะอืมแซ่บนะพี่น้องอืมอืมอืมเห็ดเผาะอืมอืมกรอบแซลมอนต่อพี่น้องไปนำกันได้อยู่เด้อแซลมอนกับแกงเห็ดเผาะครับโอ้คือจิ้มหลายแล้วมันจะบ่หืนขึ้นหูดังบ่อืมอืมบ่จืดปานใดโอเคเอาพี่น้องคนละรสชาติเลยพี่น้อง อันนี้สิออกไปพุ่นอะออกไปทางแบบจั่งใดล่ะ เกาหลีญี่ปุ่นไปจั่งซั้นนะอืมอืมแซ่บพี่น้องพอเท่าๆกันเดะอืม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 ผักติ้วคือเก่าพี่น้องยอดอ่อนนั้นน่ะเนี่ยกินได้ผักติ้วมันจะมีรสชาติเปรี้ยวๆพี่น้องกับผักอีตู่ใส่กันเข้าไปอืมเนาะเราใส่อืมมันอีหลีเนาะอืมลูกสาวเพิ่นสิเก่งทางแซลมอนแม่สิถนัดอาหารอีสาน พี่น้องอืม ใส่ข้าวพร้อม อืม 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 อืมอืม อ่อนๆนะพี่น้องเอ้ย โอ้โอ้โอ้ พี่น้อง ครับอืม อืมเดี๋ยว อืม อืม ครับ พอดีบ่เผ็ดหลาย เผ็ดหลายยายกินบ่ได้ อืม ครับ พี่น้อง ใส่ละลายหน่วยไปยำในปากป๊อแป๊ะแป๊ะ อืม ผัก คุยค่ะ อืมอืม อืม ถือใจเพิ่นหลายมันแซ่บมากอืมเดี๋ยวเขาบัง อะไรนะ แครอท
Wow.
อืม อืมอืมแซ่บ อืม อืม แซ่บแฮง ไอ้พวกอีเบะ อยากกินหยังก็ซื้อมากินพี่น้อง อะไรแซ่บซื้อมากินเลย จะมีงานมันจะมีเงิน พลังเห็นงานต่อไป เราจะซื้อมากิน วันนี้แม่แม่สวยอยากกินแกงเห็ดว่าซั่น จัดไปแม่มาจะไปซื้อมาให้กินอีกว่ามัน ลงตลาดเลย ข้าวฮ้อนๆพระพี่น้องเอ้ย พี่น้องป้องปลาเอ้ยข้าวฮ้อนหลาย อืม โอ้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  นกพันหน่อยอ่ะ หมักนิดหน่อยก็เปาะกระแปะเขาเจ้าก็เก็บมาพี่น้องรู้ฮะ เนี่ยวันนี้ปะเปาะแปะแปะ <laughs> ถ้าเป็นเด็กหน่อยก็พอดีกำลังเกิดพี่น้องนะปะเลาะแปะและปะลึขนาด เนี่ย นะพี่น้องเด็กน้อยนี่ก็เก็บมา อืม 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 เปาะแปะเนาะอันใหญ่ๆไหม แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่
แซ่บ
เออแซ่บ
แซลมอนแซ่บ
แซ่บก็บอกว่าแซ่บ อืม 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 แซ่บ
แซ่บ
เอาจานให้ ครับ เก็บกินเลย อืม ต้นโดนได้มันจะได้กินแซลมอนนะ นี่แม่มักอันนี้ แม่มักอันนี้นะ
แครอท
อืม อืม อืมเนี่ย หิวของฮะเลยจ่าลอง กินรสเปลี่ยนโลกไอ้ตอนนั้นก็ได้ได้ นี่กินละ มันเข้าปากแล้ว เนาะ สะใจ ใส่เลยลูกอันนี้ฮะใส่จิ้มตัวเลย อืม ยอด แซ่บแห้งพี่น้อง กินแซลมอนก็แซ่บกินเห็ดเผาะก็แซ่บพี่น้อง พูดละเกาหลีพี่น้องรุดรุดรุดอยู่ เกาหลี เอามือนี่แหละ อืม หวานเนาะ อร่อยเลย อันนี้มาใหม่นะครับเพื่อนว่า กรอบหวานมาจัดมาขอหวานใช่ไหม อืม เรากินแซ่บๆเนาะ เราอยากยำซ่าๆเบิดในปาก โดนๆนะคะ แกงให้มันการยำแป๊ะๆอย่างมันโดนๆโดน พี่น้องเอ้ย ทีมท้ายเด้อแซลมอนกับ แกงเห็ดเผาะเอาอีหยังพี่น้องคอมเมนต์มา ว่ามักอีหยังคอมเมนต์มาเด้อค่ะเด้อ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้หาแนวกินอิ่มสุขใจเด้อค่ะมื้อนี้สองแม่ลูกก็สิขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ